ทิปสั้นๆวันนี้นะครับ ก็พูดเลยว่ามาแบบเร่งด่วนจริงๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ตรงกับวันเกิดผมเองนะครับ ก็คือ 13 กุมภาพันธ์ 2530 นี่ครับ เมื่อเราเข้าไปที่ตัวของ Google นะครับ ที่เป็น Assistant มันก็จะรู้ว่าเอ้ยวันเกิดเราวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะให้ดูกันวันนี้นะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะเข้าไปสั่งเค้กนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปสั่งเค้กได้นะครับ receive cake เนี่ยครับนะครับ ก็จะมีว่าเอ้ยเค้กแบบไหนนะครับ เราทำเป็นแบบเอ้ยทำเองเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ทำนะฮะอันที่สองนะครับก็จะเป็น Party Receive นะฮะ ก็คือเป็นการจองนะครับ โอ้โห ก็เป็นเค้กเหมือนเดิม แล้วก็เป็น Famous People Born This Day นะครับ ก็คือคนดังที่เกิดเป็นเดียวกับผมนะครับ โอ้โห คนแรกครับ ร็อบบี้วิลเลียมนะฮะ โอ้โห ร็อกดีเจต้องมานะฮะ ก็มีคนอื่นๆมากมายนะครับ บางทีก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะฮะ ในส่วนนี้เราสามารถที่เข้าไปดูประวัติเขาได้นะครับ ว่าประวัติเขาเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยครับ เกิดวันเดียวกับผมเป๊ะ แต่ว่าอายุก็ห่างกันพอสมควรเลยนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีเวนต์นะครับที่เนลี่ของวันเกิดผมนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะว่า เอ้ย มีข้อมูลเลยใกล้ๆ แต่นี่จะเป็นข้อมูลของประเทศไทยทั้งหมดนะครับ นี่ โอเคครับ ก็ฝากไว้สั้นๆประมาณนี้นะครับ เป็นทิปว่า เอ้ย ถ้าเกิดวันเกิดคุณใน Google มันจะบอกอะไรนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ